ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน บี้ชอบสีแบบสีคอนแทคเลนส์มากเลยอะ ทุกคนดูนะ คือดีอะสีดีมากนะคะ <laughs> สวยมากนะคะ เออยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำคลิป Random Reading อีกแล้ว <laughs> ไม่มีเวลาทำพิกอากาศด้วยขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ถ้าพลังงานมันตรงอ่ะ คือ เอฟ ซี ช่องเราอ่ะ ยังไงมันก็ตรงแทบทุกคลิปอยู่แล้วอ่ะนะคะ วันนี้จะทำคลิปว่าเขากับอีกคนหนึ่งเอ้ยบิ๊มก็เพิ่งทำไปป้าไม่แน่ใจนะ เขากับอีกคนหนึ่งความสัมพันธ์เป็นยังไงนะคะ เรามาอัปเดตกันเอ๊ะไม่เอาดีกว่า เราอัปเดตความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณดีกว่า ประมาณนี้ ช่างหัวมันนะคะ <laughs> เขากับอีกคนเป็นยังไงช่างมันก่อน ไม่ว่าพี่เพิ่งทำนะ แต่พี่ไม่ได้อัปเดตความรู้สึกเขามานานแล้วนะคะ ก็มาอัปเดตกันเลยดีกว่านะคะ การอ่านครั้งนี้ว่าอ่าน general reading หรือการอ่านทั่วไปจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ใครที่อยากดูส่วนตัว ดูรีวิวได้นะคะ รีวิวจริงไม่จกตา แอดไลน์มาได้เลยนะ แล้วก็ใครที่ สนใจ pendulum นะคะ เดี๋ยวน้องกำลังจะมานะคะสำหรับรุ่นต่อไปนะคะ ก็แอดไลน์มาได้เลยเนาะ ย้อนดูคลิปหลังๆนะคะ เพราะว่าคลิปนี้มีแต่น้องแองเจิลของบาร์บี้นะคะ ส่วนใครอยากลงคลาสนะคะ มีคลาสยี่สิบเอ็ดวันลืมแฟนเก่า คลาสไพ่ยิปซีเงินแสนนะคะ คนที่อยากอยากเรียนไพ่ยิปซี อยาก อยาก เอ่อ อยากดูแบบ เงินแสน up up นะคะ ทำยังไง บี้ทำยังไง แล้วก็ทำยังไงถึงค่าตัวสูงขนาดนี้นะคะ ในวงการไพ่ยิปซีนะคะ อยู่ได้นะคะ อยู่ได้แบบสบายมากนะคะ ลูกค้าเก่าเยอะมาก ทำยังไงที่ราคาเท่านี้แล้วยังอยู่ได้นะคะ แล้วก็ อ่า อะไรนะ ลืมแหละ เออ มีคลาสยาเสน่ห์นะคะ ทำยังไงให้เขารัก ทำยังไงให้แฟนเก่ากลับมา หรือว่ามีวิธีการมูเตลูด้วยนะคะ ทุกอย่างมีมูนะ ลืมแฟนเก่าก็มีมูนะคะ เอ่อ แล้วก็ คลาสล้างแค้นแฟนเก่าสอนเดือนพฤษภา ไพ่พระพิฆเนศสอนเดือนพฤษภา Romantic Angel นะคะ ราคาพิเศษบางคลาส จาก หกพันเก้าร้อย บางคลาสที่สอนไปแล้วค่ะ บี้ก็จะอัพราคาขึ้นแล้วนะคะ จริงๆ จริงๆ ลองทักมาถามหลังไมค์ได้เลย แต่คลาสที่ยังไม่สอนอะมียาเสน่ห์ มี ล้างแค้นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่ถึงพันนะคะ รีบๆทักมาเลยนะ แล้วก็เออไม่อยากจะประชาสัมพันธ์นิดนึง ถ้าใครแบบชอบนี่ บี้ไปต่อขนตามานะคะ ถ้าใครชอบแบบขนตาสะพรึงกึ่งแก้ว อันนี้คือแบบมันมันน่าจะยุ่งเหยิงไปนิดนึงแหละ เออนะคะ อยากแบบให้บี้แนะนำก็แนะนำได้นะ เพราะว่ามีคนทักหลังไมค์มานะคะว่า บาร์บี้ไปต่อขนตาที่ไหน ทำไมขนตาแบบดูแบบ เหมือนตุ๊กตาตลอดเวลานะคะ บอกเลยว่ามือเบามาก เพื่อนบี้นะอันนี้บี้ไม่ได้แบบ tie-in ของจริงนะ มือเบามากแล้วก็ ราคาจึ้งมากนะคะ บอกบอกว่ามาจากบาร์บี้นะคะ จะจะลดราคาให้พิเศษ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือแบบไม่เคืองตาแล้วก็เหมือนตุ๊กตาตลอดเวลานะคะ จริงๆบี้แต่งหน้าน้อยลงมากเลยนะคะ หลังจากที่บี้ต่อขนตาเนาะประมาณนี้ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน เริ่มกันเลยนะคะ ความน่าเชื่อถือไม่มีบนโลกใบนี้สำหรับช่องนี้ ไม่เคยมี เป็นคนที่แบบ independent มาก เขารู้สึกไงอัปเดตเลย อัปเดตแบบสดร้อนนะคะ สดทันใจไม่ได้อัปเดตความรู้สึกมานานมากนะคะ อัปเดตกันเลย โอ้เสียงสับไพ่คือดังมาก Two of Cups ช่องนี้นี่คือแบบเป็นช่องแห่งรักสามเศร้าจริงๆนะ คือแบบ ไม่ก็มีเจ้าของแล้ว ไม่ก็ แฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ย เชี่ยวชาญมากนะคะ ในเรื่องรักสามเศร้ากับแฟนเก่านะคะ หลังไมค์ก็คืออุลตุกตุกตึก แล้วก็บี้รับรองนะคะ ใครที่มาปรึกษากับบี้ได้คำตอบชัดเจนอย่างแน่นอนเนาะ อ่ะ มาดูกันเขารู้สึกยังไง เอ๊ะ เดี๋ยวไปขอขอแป๊บหนึ่งนะคะ ปกติบี้ก็ไม่ได้บี้จะเปิดพื้นดวงเลยนะ ใครอยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบอัดคลิปวิดีโอนะคะ บี้ดูเรื่องเนื้อคู่ให้ได้นะคะ แต่ขอเป็นแบบอัดคลิปหรือแบบโทรคุยเท่านั้นนะ ว่าคนคนนี้ใช่คู่ไหม ไม่ขอเป็นคำถามนะคะ เพราะว่ามันเปิดมันไม่ได้เปิดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงบี้ขอดูพลังงานในอดีตระหว่างคุณกับเขาก่อนนะ คุณกับเขาพลังงานในอดีตเป็นไงบ้าง โอ้ยให้พอใกล้ถึงวันพระแล้วชอบแกง อืมบี้ว่าบี้จะเริ่มไม่อยากดูดวงวันพระแล้วอะเหมือนแบบชอบโดนโดนแกล้งอะ จริงๆนะ ชอบแกล้งบี้ เขากับคุณเนาะบี้ว่าน่าจะเป็นเพื่อนกันนะคะ คุณกับเขา แต่ก็ มันมีเหตุการณ์ บี้ว่านะเอาจริงน่าจะเคย เหมือนแบบมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณอะกับเขาอะเป็น The Tower อะก็คือแบบเคยจบกันแบบกระทันหัน แล้วตอนนี้คือคุณกับเขาอะเป็นแค่เพื่อนกันนะ อาจจะโดนลดลดถอยสถานะ คือ The Tower คืออะไรคะ เหตุการณ์อะไร ทะเลาะกันอะไรเงี้ย The Devil อะมีเรื่องมือที่สามรักสามเศร้าอะค่ะ เหมือนคนของคนคนนี้เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว หรือว่า เขาไปเลือกคนอื่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันเหมือนแบบ บี้ว่าเหมือนเขาแบบอาจจะมีคนของเขาอยู่ตั้งก่อนหน้านี้แล้วอะหรือเขาอาจจะ เหมือนกับว่าไปเลือกคนอื่น แล้วก็ตอนนี้จริงจังแล้วอะไรเงี้ยแปดดาบคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปไม่ได้น่าจะเป็นคนมีเจ้าของนะอีกแล้วเหรอ ช่องของเราอีกแล้วเหรอ แล้วทีนี้แบบ พอไปโป๊แตกอะค่ะ The Devil อะเหมือนคนของเขาอาจจะจับได้อะไรเงี้ย หรือตัวเราเองอะไรเงี้ยที่จับได้แล้วก็เหมือนแบบมันเลยเกิดเหตุการณ์ The Tower ค่ะ ก็คือแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวอะไรเงี้ย แบบ แตกปุ้งอะไรเงี้ย แบบว่าคุณกับเขาแบบจบกันปังอะไรเงี้ย พอจบกันเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วทีนี้ มันก็เลยกลายเป็นอะไรที่แบบ กลับมาเป็นเพื่อนกันนะคะ เหมือนแบบอารมณ์แบบ อันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะ แต่ว่าไม่รู้สึกถึง ถึงการแบบลดสถานะแบบอย่างเช่นแบบเธอ เราเป็นเพื่อนกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย แบบอยู่ดีๆก็มาบอกว่าแบบเพื่อนกันเหรอ <laughs> เพื่อนกันเขาไม่ทำแบบนี้นะ เพื่อนไม่เล่นเพื่อนนะ เอาจริง อย่ามาจกตานะ คือแบบร้อยทั้งร้อยนะพี่พูดเลยนะ ตอนที่แบบแม้กระทั่งคนมาดูส่วนตัวบี้อย่างเงี้ย หรืออะไรก็แล้วแต่ คือพี่รู้สึกว่าประสบการณ์ร้อยทั้งร้อยอีพวกลดสถานะ พวกแบบเราเข้ากันไม่ได้ทั้งที่เราเข้ากันตลอดอะไรเงี้ย นั่นแหละคือร้อยทั้งร้อยก็คือแบบมีคนใหม่อยากไปหาคนใหม่นั่นเองนะคะ แล้วก็ยังไงต่อใช่ไหม พอพออันนี้คือพลังงานอดีตเสร็จใช่ปะ และคำถามที่ถามว่าเขารู้สึกไงกับเราอะ ขอโทษค่ะ มันมีคนที่แต่งงานแล้วอะอาจจะแบบมีครอบครัวจริงจังแต่งงานแล้วนะ มีเรื่องของจารีตประเพณีวัฒนธรรมความถูกต้องเนี่ยเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยหนักหนักหน่วงแล้วก็ขึ้นให้ครอบครัวด้วยเห็นไหม นั่นแปลว่าแบบ เหมือนคุณกับเขาอ่ะมันต้องจบกันไปเป็นเพื่อนกันอ่ะเป็นเพื่อนกัน แล้วก็นึกถึงเพลงอะไรรู้ปะ เพลงอะไรวะคบไม่ได้อ่ะของปังอ่ะ ป้าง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  ชื่อมันร้องว่าอะไรวะ พี่ก็ชอบลืมอ่ะ พี่ก็ชอบฟังเพลงเก่าๆเนาะ คบไม่ได้ของปางที่แบบว่าเหมือนเราจะกลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งต้องรู้ให้ได้ คบไม่ได้ ของป้าไงไปฟังเอา เหมือนแบบอารมณ์แบบ เหมือนอารมณ์แบบว่าถ้าไปกันไม่ได้คือมันต้องลดสถานะ แต่ว่าคือพี่รู้สึกว่าตัวคุณเองอะหรือตัวเขาเนี่ยแหละอาจจะรู้สึกว่ามันแบบ ถ้าลดสถานะคือมันเจ็บอะมันมันเหมือนแบบ ถ้าให้ต้องกลับมาเป็นเพื่อนกันอะยอมยอมตัดกันออกไปจากชีวิตดีกว่า คือเหมือนอารมณ์แบบ คนมันรู้สึกไปแล้วอะมันไม่สามารถที่จะกลับมารู้สึกแบบเป็นเพื่อนกันได้อะเออ ประมาณเนี้ย อ๋อ เจ็บขนาดนี้ คงจะไม่ไหว ทำตามไม่ได้ ที่บอกเอาไว้ในสัญญา อาจจะโคตรใช่เลยอะเพลงเนี้ยอาจจะหลบหายไปไม่ต้องตามหาขอเวลาให้ฉัน ตอนนี้ยังคบกันไม่ได้ คือไม่รู้นะร้อยทั้งร้อยอะไม่รู้สึกว่าพอลดสถานะความสัมพันธ์อะเหมือนทำใจไม่ได้ ตัวคุณเองก็อาจจะแบบทำใจไม่ได้ด้วยในการที่แบบ พอเขาลดสถานะ จะให้กลับไปเป็นเพื่อนกัน หรือจะให้แบบยกเลิกความสัมพันธ์ แล้วมันเหมือนแบบ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันทำไม่ได้อะทุกคน ขอโทษด้วยนะคะที่ง่วง <laughs> เพราะง่วงจริงๆ ก็ประมาณนั้นนะคะ ก็คือแบบ ก็เลยเหมือนแบบอารมณ์แบบ อารมณ์เหมือนแบบถ้ากลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือน และอีกเพลงหนึ่ง จากคนคนที่เคยมีใจกันอยู่โห คือวัยพี่ไม่ใช่วัยนี้เลยนะแต่ทำไมแบบฟังเพลงแบบ คนที่รักร่างกายนั้นเจ็บไม่นานคนไม่รักใกล้กันช้ำใจยิ่งกว่าชื่อเพลงว่า ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บของอินคา นั่นแปลว่าคุณกับเขาเนี่ย พอมันเป็นแบบพอกลับมาเป็นเพื่อนกันอะมันทรมาน มันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนแบบเฮ้ยเราไม่รับรู้เรื่องของเขาจะดีกว่านะไม่รู้สึกแบบนั้น เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ High Priestess แสดงว่าคุณกับเขาอาจจะไม่มีสถานะกันนะคะ เป็นคนในความลับ อะไรประมาณนี้ คือมันสุดท้ายมันก็ไม่ได้อะสุดท้ายคือเขาก็มีครอบครัวมีแฟนแล้วอะไรเงี้ย คือตอนนี้ไม่รู้คุณคุณคุณกับคนนั้นอะใครมาก่อนกัน แต่ว่าไม่รู้สึกว่ามีโอกาสที่มาก่อนมากกว่า แต่ถ้ามาทีหลังยังไงคือเหมือนเขาก็ไป commitment กับฝั่งนู้นแล้วอะคือมาก่อนมาหลังไม่สำคัญอะสุดท้ายคือเขาอะได้ฝั่งนู้นอะได้อะโอเคป่ะ แล้วทีนี้ไม่รู้สึกว่า พอสุดท้ายอะเหมือนเขากลับไปคบกับคนนั้นเสร็จใช่ไหม คือตัวคุณอะเคยดีกับเขามากแบบมากจริงๆนะพี่รู้สึกเหมือนอารมณ์แบบเพื่อนกันให้ลอกข้อสอบอะ <laughs> หรือว่าอารมณ์แบบ ช่วยเหลือ support อะบางคนช่วยเหลือเรื่องเงินด้วยนะ คือเหมือนแบบ เหมือนเขารู้สึกผิดบาปในใจอะเหมือน Queen of Pentacle อะมองเหรียญอยู่อย่างเงี้ย คือเหมือนแบบเขา เขา ลืมไม่ได้นะในสิ่งที่แบบสิ่งดีๆที่คุณเคยหยิบยื่นอะเห็นไหม คุณเคยยื่นถ้วย คุณเคยดีกับเขามากๆเลย แล้วก็เหมือนเคยให้โอกาสเขาเคยให้สิ่งดีๆกับเขาอะแล้วคือเหมือนเนี่ย อารมณ์แบบเหรียญเนี่ยมันกำลังให้ใช่ไหม ก็คือเขาอะคุณอะเคยให้อะไรดีๆกับเขา คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณให้เขาอะบี้ไม่แน่ใจเนอะความสัมพันธ์ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน นี่คืออ่านอ่านแบบ general ใช่ปะคือสิ่งที่คุณให้เขาอะคุณเชื่อไหมว่า เขาอะรู้สึกแบบ เหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่ดี แล้วมันเหมือนแบบเขาไม่เคยลืมในสิ่งที่คุณให้ไม่ว่าคุณจะให้อะไรก็ตามแต่นะคะ แล้วก็ควีนถือเหรียญหมายความว่าคือเขายังเก็บไว้อะไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือสิ่งดีๆ หรือความรู้สึกดีๆก็แล้วแต่ที่คุณเคยหยิบยื่นให้กับเขาอะเขาเก็บเอาไว้เสมอเลยนะ เออ ประมาณนี้ แล้วก็ เดทนะคะ เนี่ย สิ่งสิ่งนั้นอะมันไม่มีอีกแล้วอะใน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 สิ่งต่างๆพี่รู้สึกว่าคน เอ่อที่รักชาวแรนดอมอะที่เข้ามาดูอะ มีความแบบดีกับเขามากเลยอะไรเงี้ยคือแบบเอาตรงคือแบบมึงทำกับเขามึงทำกับฉันได้ยังไงเอาจริงนะคือแบบเขาทำกับเราได้ยังไงอะในเมื่อแบบเราดีกับเขาทุกอย่างอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบทรยศหักหลังเราได้ยังไงหรือว่ากล้าทำกับเราได้ยังไงทั้งๆที่เราก็ดีกับเขาทุกๆอย่างทุกๆสิ่งอะเข้าใจปะประมาณเนี้ยคือแบบ เออกล้าที่จะหักหลังเราได้ยังไงกล้าที่จะทำไม่ดีกับเราได้ยังไงทั้งๆที่เราก็ทำดีทุกอย่างอะไรประมาณเนี้ย ก็คือคุณก็เลยรู้สึกเหมือนแบบเฟลอะเออประมาณนี้เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเขารู้สึกยังไงตอนนี้ เหมือนเขาคงรู้สึกว่าแบบเออเขาดีกับเราขนาดเนี้ย ทำไมเราถึงแบบ ถึงกล้าที่จะทำร้ายเขาอะไรเงี้ย The Fool คือพี่รู้สึกว่าเหมือนเขาอะต้องการที่จะเป็นอิสระจากความเจ็บปวดนี้นะคะจากความเจ็บปวดจากความรู้สึกกับคุณคือ บี้ว่าเขาพยายามที่จะเหมือนแบบ เดินทางเที่ยว ออกไปใช้ชีวิตของเขาไปกินเหล้าไปเมายาไปทำอะไรที่มันแบบ ที่มันทำให้ลืมคุณอะเพราะว่าคือเหมือนเขาอยากจะหนีจากความเจ็บปวดนี้อะค่ะจาก เนี่ยพยายาม move on จากคุณอะจากจากสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบไม่อยากนึกอะไรเงี้ยว่าเราทะเลาะกันอะไรเงี้ย The Tower เห็นปะ เรื่องเรื่องแบบ เรื่องที่เราทะเลาะกันอะคือเขาไม่อยากจะจำเลยอะเหมือนแบบอยากจะออกจากความรู้สึกผิดอยากจะออกจากความรู้สึกนี้อะ เขาคิดถึงคุณคิดถึงตอนที่ คุณกับเขาอะเคยมีความสุขด้วยกัน หรือเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย บี้ว่าเหมือนถามว่าเขาอะทำยังไงใช่ไหมตอนเนี้ยคือเขาพยายามแบบไปโฟกัสเรื่องอื่นพยายามที่จะแบบ ทำทุกอย่างอะเพื่อลืมคุณอะแต่สุดท้ายคือมันคิดถึงอะนะคะแล้วมันก็เป็นเหมือนตาบาปที่เขาแบบลืมไม่ได้อะว่าแบบเขาเคยแบบทำไม่ดีกับคุณเอาไว้อะไรเงี้ย คือบี้ว่าเขาเหมือนแบบจะ move on นะเอออยาก move on แต่มัน move on ช้ามากเพราะบี้รู้สึกเหมือนแบบเขาเจ็บปวดนะกับเรื่องของคุณอะ เหมือนแบบเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรเหมือนกันทั้งๆที่เป็นคน นึกถึงเพลงอะไรหรือว่าปากดีอะของปั๊บโปเตโต้อะปากดีเหลือเกินนะเรา อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนแบบบอกเลิกบอกอ๋อไม่รู้ทำไมเวลาจะไปร่างกายไม่มีเรี่ยวแรงบอกเลิกทีไรสุดท้ายก็เป็นฉันเองที่เสียใจ คือแบบบอกเลิกเขาบอกเลิกคุณสุดท้ายเขาเสียใจเอง งงไม่ไหว เอาเอาเป็นตั้งชื่อคลิปเลยนะคะ ปกติคลิป random เนี่ยบี้อ่ะจะแบบเหมือนแบบอารมณ์แบบตั้งหัวข้อหนึ่งมาเนาะแล้วก็เปลี่ยนหัวข้ออีกทีหนึ่งแล้วแต่ไพ่เล่าเรื่องอะไรเงี้ยแต่บี้อาจจะต้องมีแต่มีอะไรบ้างเพราะว่าเหมือนแบบมันเหมือนเฉลยหมดเลยอะเฉลยหมดเลยก็ไม่ไหวอะใช่ปะ เดี๋ยวมาดูแล้วเขาจะ take action หรือจะทำอะไรต่อไหมกับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ย ปากดีนักบอกเลิกฉันเองนักสมน้ำหน้า <laughs> เสียดายละสิฉันแซบนะ <laughs> อันนี้คือชาวแรนดอมบอก บอกเลิกกูนักเป็นไงล่ะมึง <laughs> บอกเลิกบอกเลิกกูนักเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะมึง ให้มันรู้ซะบ้าง ให้มันรู้ซะบ้างใครของจริง หลงอีนั่นมากใช่ไหม เดี๋ยวฟูไม่รู้สึกเขาจะทำไงพี่ว่าเขาอะเหมือนแบบไปตายเอาดาบหน้าจริงๆนะ คือเหมือนแบบ ก็เขาคือพี่รู้สึกว่าเหมือนเขาจำนนในสิ่งที่เขาตัดสินใจอะไอตอนที่เขาตัดสินใจที่เขาจะเลิกกับคุณหรืออะไรเงี้ยคือเหมือนอารมณ์แบบ คนไม่มีหวังอะสิ้นหวังกับความสัมพันธ์นี้แล้วก็อารมณ์เหมือนชดใช้กรรมอะอารมณ์แบบโอเคกันกูยอมก็ได้ยอมชดใช้กรรมก็ได้ชดใช้ทางความรู้สึกก็ได้อะไรเงี้ยคือเหมือนสิ่งที่เขาทำกับคุณอะมันทำให้เขาอะรู้สึกไม่ดีกับคุณใช่ไหมมันทำให้ตัวเขาอะ รักคุณแล้วก็คิดถึงคุณใช่ไหม แล้วบี้เองก็เลยรู้สึกว่า เขาก็เลยตัดสินใจที่ โอเคได้ งั้น งั้นฉันต้อง จำนนกรรมอะอารมณ์แบบ ก็ช่วยไม่ได้ก็เราเป็นคนตัดสินใจเองเหมือนอารมณ์แบบยอมรับชะตากรรมอะยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเลือกอะไรอย่างเงี้ย ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำอะไรเงี้ยตัดสินใจคือเขาอาจจะตัดสินใจพลาดที่เขาเสียคุณไปคือเขาเจ็บอะเออ คือมันเหมือนแบบเขาก็ต้องยอมเจ็บอะเพราะว่าเขาตัดสินใจนี่อะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็เหมือนแบบไม่อยากจะ เหมือนคุณกับเขาน่าจะห่างกันไปแล้วแล้วก็ไม่รู้สึกว่าคุณเขาอะกลัวการที่จะกลับมา ขอโอกาสคุณหรือกลับมาพูดคุยกับคุณเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันมันห่างกันไปแล้วแบบอาจจะแบบนานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็สองคือเขากลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขาหรือว่ากลัวว่าเขาจะเจ็บกว่าเดิมอ่ะเออคือแค่นี้ก็เจ็บแล้วเหมือนเขากลัวคุณด้วยนะ กลัวว่าคุณจะแบบ ไม่ให้อภัยเขาพี่รู้สึกว่าคุณอาจจะมีกำแพงกับเขาอะคือเขากลัวคุณมากเลยนะเออประมาณนี้แล้วก็เขาเลยเครียดนะคะเอาคุณออกจากหัวไม่ได้แต่ทีเนี้ยเหมือนเขาแบบไม่อยากพยายามอะไรในความสัมพันธ์นี้แล้วเพราะเขารู้สึกว่า มันคงเป็นเวรกรรมอะที่ ที่ที่เขาทำกับคุณอะเออประมาณเนี้ยคือเหมือนแบบว่า ก็ยอมรับก้มหน้าก้มตายอมรับกรรมอะไรอย่างเงี้ยยอมรับในการตัดสินใจของตัวเองอะไรประมาณเนี้ยคือก็ช่วยไม่ได้ก็ทำตัวเองเองอะไรประมาณเนี้ยค่ะเหมือนแบบ บี้รู้สึกว่าเหมือนเขาสิ้นหวังอะค่ะในความสัมพันธ์แล้วเขาก็เลยไม่ไม่อยากทำอะไรคือต่อให้เจ็บแค่ไหนก็คือแบบเขาก็อยากจะไปข้างหน้า ดีกว่าดีกว่ากลับมาทำให้คุณแบบตอกย้ำความเจ็บปวดอีกถ้าคุณได้ปฏิเสธเขาหรือว่า หรืออะไรกับเขาเนี่ยเขาเขาเขากลัวนะคะเขากลัวคุณนะ <laughs> ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์นะคะต่อชาวกองนี้ มีมีนนะคะมีพฤษภค่ะ สิอุ้ยสิงห์ แล้วก็พิจิกค่ะมีนพฤษภสิงห์พิจิก อ่ะให้เพลงนึงละกันแต่ใครอยากได้เพลงเป็นของตัวเองก็มาดูแบบอัดคลิปนะคะ จบไปก็นานห่างกันก็ไกลแต่ใจทำไมยังรักชื่อเพลงรู้ตัวช้านะคะของโจป๊อปโคตรนาน ไม่ค่อยได้ฟังเพลงใหม่ๆนะทุกคนแต่เซนส์เรื่องเพลงมาเยอะมากนะคะ เชื่อเชื่อพี่เถอะทุกเพลงที่คุณไปฟังอะคือแม่งตรงตรงกับ energy คลิปอะโอเคป่ะ Romantic Angel นะคะ First engagement control issue get to each other this could be the one calling of your soulmate get to know each other มันมีรู้สึกว่า let's go อะปล่อยให้มันเป็นไปดีกว่าคือบางครั้งอะ พี่รู้สึกว่าเหมือนแบบการบางบางครั้งอะมันก็ต้องปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นไปตาม สิ่งในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอะเพราะว่าคือบางครั้งอะมันอาจจะทำให้ต่างฝ่ายต่างแบบได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นได้ยอมรับซึ่งกันในข้อดีข้อเสียมากขึ้นอะคือบางทีอะ มันอาจจะต้องเผยบางสิ่งบางอย่างออกมาเพื่อที่จะได้เรียนรู้ว่ามันเป็นเหมือน part of your life ในการที่คุณกับเขาจะได้เรียนรู้กันนะคะ บางคนอาจจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้ ความรักครั้งนี้มันประสบความสำเร็จอะนะคะ This could be the one มีโอกาสที่คนคนนี้จะใช่นะแต่ทีนี้ไม่รู้สึกว่าคือจะอธิบายง่ายๆก็คือแบบความรักอะเวลาที่มันแบบรักกันมากมันก็จะหอมหวานทุกอย่างมันก็จะดีไปหมดเลยอะเข้าใจป่ะแต่ถ้าสมมติว่าความรักมัน มันแบบว่ามันไม่ดีอะ มันก็เป็นอะไรที่แบบ ยังไงนะขออีกรอบ คือเวลาความรักอะเหมือนแบบน้ำต้มหวานอะไรเขาเรียกว่าอะไรว่าสำนวนนะ คือแบบทุกอย่างมันก็ดีใช่ไหมมดขึ้นอะไรแรกๆอ่ะมันดีไปหมดอ่ะแต่ถ้าคุณไม่ได้แบบลงสูญเสียไปคือเหมือนแบบอารมณ์แบบถ้าไม่รู้ด้านข้อเสียข้อดีบางบางคนเวลารักกันแรกๆมันก็จะใส่แต่ด้านดีด้านดีด้านดีอะไรเงี้ย แต่คือจริงๆแล้วอ่ะต้องเรียนรู้ข้อเสียด้วยนะคะ แล้วคือแบบการที่เขาทำแบบนี้อาจจะทำให้คุณอะเรียนรู้ข้อเสียเขาด้วยแล้วก็อาจจะยอมรับในกันและกันมากขึ้นหรือการที่ห่างกันไปมันก็ทำให้ยิ่งรู้หัวใจของตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ย มาดูข้อความที่เขาอยากบอกคุณหรือคุณอยากบอกเขานะคะ ฉันอยากให้เรื่องของเราเป็นจริงเห็นไหม มันสลับนะมันมองไม่เห็นใช่ไหมแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นด้วยตัวมันเองทรมานจาก ความเหินห่างและเย็นชา มีความสุขทุกครั้งที่ได้คุยกับเธอ สิ่งที่เธอพูดมันทำร้ายจิตใจนะคะแล้วก็ ฉันเห็นความดีในตัวเธอนะ ละมานี่ เดี๋ยวเรามาดู แพนโดลัมนะคะถามคำถามได้หมดเลย โอเค น้องแองเจิลนะวันนี้ใช้น้องแองเจิลนะคะใครอยากได้ pendulum ส่วนตัว อยากบูชานะคะหิน rose quartz เนี่ย อันนี้แบบนี้ไม่มีแล้วนะเข้าไปดูย้อนคลิปเก่าๆนะคะ หิน rose quartz จะช่วยในเรื่องของความรักประสบความสำเร็จเสน่ห์ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดเลยคือ สามารถทำนายดวงได้ด้วยนะคะ มาดูกันนะคะ ความรักเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเกิด อืม ถ้าเกิดใช่ ใช่กับไม่ใช่นะคะแล้วแต่เราจะถามอะไรนะคะ ถ้าใช่หมุนค่ะถ้าไม่ใช่หน้าหลัง หมุนนะคะแต่หมุนแบบงอแงมากน้องแองเจิลจะงอแงมากนะคะน้องแองเจิลคือ pendulum ส่วนตัวของบาร์บี้นะคะ โอเค นางจะไม่ค่อยหมุนแรงเหมือนรุ่นที่บาร์บี้เอามาให้ทุกคนบูชาเพราะว่านางมีความงอแงนะคะ มีการตั้งชื่อให้ pendulum ด้วยนะคะโอเคค่ะคำตอบคือใช่นะคะโอเคทุกคนไว้เจอกันนะคะใครอยากเรียนคลาสไหนอยากซื้อ pendulum อยากดูส่วนตัวก็ add ไลน์มานะคะบ๊ายบายค่ะ